แต่ถ้าเป็นเสมหังที่อยู่ในช่องอก ก็คือในหลอดลมในท่อลมในปอดพวกนี้ก็อาจจะถ้ามันเยอะมันอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติเช่นทำให้เกิดการอุดตันให้ผอมให้เหลืองทำให้หายใจลำบากนะมีเสมหะในหลอดลมมากหายใจดังคลืดคลาดคลืดคลาดในคอโดยเฉพาะเด็กนะก็จะหายใจดังคลืดคลาดคลืดคลาดแล้วเนี่ยพวกนี้ก็เพราะว่าเสมหังเนี่ยมันไปอุดท่อนะครับไปอุดท่อถ้าเป็นในแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะถ้าเด็กอายุน้อยกว่า5ปีเนี่ยนะครับหลอดลมฝอยเขาจะเล็กมากหลอดลมฝอยเขาเล็กมากถ้ามีเสลดเยอะเนี่ยฮะมันจะอุดเหมือนกับทำให้รูของหลอดลมฝอยมันเล็กเล็กลงเหมือนคล้ายๆเป็นหอบหืดเลยคือตีบเหมือนมันตีบอะทั้งที่มันไม่ได้ตีบแต่มันมีเสมหังหรือมันมีเสลดไปติดนะก็ทำให้รูมันเล็กก็หายใจอาจจะดังฟีดฟีดฟีดเหมือนคนเป็นหอบหืดแต่เสียงมันจะดังทุ้มกว่านะฮะในภาษาแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกว่าเสียงวีดทุ้มนะก็คือเสียงลองคายในขณะที่หลอดลมตีบที่ไม่มี เสลดคั่งหรือเสมหังคั่งเนี่ยอันนั้นก็มันจะเกิดจากการตีบของหลอดลมนะเสียง ที่ผ่านท่อตีบๆเนี่ยเสียงมันจะไม่ทุ้มแล้วเสียงมันจะดังแหลมเลยก็เรียกเสียงนกหวีดแต่เสียงวีดวีดเลยนะอันนี้ก็จะต่างกันถ้าเสมหังเยอะนะแต่ในผู้ใหญ่หรือในเด็กที่เกินกว่า5ปีแล้วโอกาสที่จะเกิดการไปอุดตันตามหลอดลมฝอยก็จะน้อยแต่ถ้าเกิดคนที่นอนติดเตียงคนที่ไปไหนเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีเนี่ยการขับเสมหังหรือเสลดในนี้ก็จะทำให้มันอุดตันแล้วก็มีเสลดมากในหลอดลมและสุดท้ายก็จะไปทำให้ปอดผิดปกตินะปอดคือธาตุดินคือปัปผาสังเนี่ยผิดปกติเพราะระบบการไหลเวียนอากาศก็คือ การเคลื่อนไหวของอากาศเข้าออกก็คือลมอัสสาสะปัสสาสะมันไม่คล่องตัวก็จะทำให้เกิดการกระทบต่อปอดก็ทำให้ลักษณะเหมือนกับได้อากาศได้ออกซิเจนได้การแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ดีก็จะทำให้ดูผอมเหลืองนะครับนะเป็นก็ผอมเหลืองเป็นดานนะครับตรงนี้